กลับมาอีกแล้วกับเกมแพะสุดเกรียนนะครับวันนี้เราก็จะมาเกรียนกันต่อดูชุดดิดูชุดก็รู้แล้วว่าเกรียนขนาดไหน
อ่า เออเขียวเขียวขจี
เขียวขจีแล้วดูรัดรูปด้วยเป็นไง
โอ้
โอ้โห
โอ้ดูกางเกงในดิ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
หางหางหางแล้วดูใส่รองเท้าส้นสูงด้วยนะ
อ๋อ อ๋อ อ่า
ออกสาวนะเนี่ยดูดิเฮ้ย
เป็นเฮ้ย
เอ้าเมื่อกี้ทุกคนเห็นเหมือนกันไหม
เออทำไมเขาลอยอ่ะ
อ๋อนี่เขาลอยตรงนี้ครับทุกคน
อ๋อ โอเค
เอ๊ะ
โอ้
นี่ไง
ย
ใครก็บินได้เป็นไงครับ
อ่าใช่แล้ว
เหมือนมีเป็นเป็นแบบอะไรนะผู้มีพลังพิเศษ
อ๋อเอ้ยแล้วก็มีป่ะเราแต่งชุดขนาดนี้
เราก็มี นี่เรามีพลังพิเศษเหมือนกันนะเฮ้ยคุณดูข้างหน้าดิอะไรอะ
เฮ้ย
ไดโนเสาร์เหรอ
ไดโนเสาร์สีทองอ่ะ
มันเหมือนชาชักเลยที่เขาเคยอะ
อ๋อ เออใช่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 
เทชาชักเลยทุกคนโอเคไหนดูพลังนี่ไอ้นี่เป็นยอดมนุษย์แน่นอนและแน่นอนมันก็ต้องมีพลังนะครับ
ใช่แล้ว
ดู
โอ้ย
อ๋อเฮ้ย
headbutt เหรอ
เฮ้ยมันแบบเหมือนมันบินแล้วมันกระโดดพุ่งไปเลยว่ะ
โหดอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยรัว
จัด แบบตุ้มตุ้ม
รัวจัดเลยทุกคน
เฮ้ยโคตรโหดอ่ะโอ
โอ้โห้
ยระเบิดเลย
แพ้ก็ระเบิดเหมือนกัน
โอ้ยระเบิดถังน้ำมันไปเลยนี่เติมน้ำมันเหรอครับพี่พี่ชายเติมหรือยังเติมหรือยังเติมหรือยัง
เติมแล้ว อุ้ยบินไปไหนเลย
เติมหรือยังเติมหรือเปล่าถ้าไม่เติมก็อย่ามาอยู่แถวนี้อ๋อไม่ใช่
อ๋อรดน้ำต้นไม้
คนนี้เขาเป็นคนงานเฮ้ยตำรวจ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยตำรวจเขาจะจับเราเอ้ย
ไอ้ เอาจริง
เอ้ย
พี่ชายผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่โอ้โหจับซะ
เอ้ยแบบนี้เราต้อง
แล้ว แล้วแล้วมันเด้งๆอยู่อะ
ไหนกล้วยดิ
แบบนี้เราต้องเอ
นี่
อ
จากการก็ได้ใช่
นี่เหรอ จากการกล้วยด้วยเหรอ
ใช่
แลบลิ้นเนี่ยนะอืม
น้องกล้วยอุ้ยปิวไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเคยเห็นแต่ซูเปอร์ฮีโร่ช่วยคน
ไม่ไงไม่ไง เอออันนี้มาฆ่าคนแบบวายร้ายไงวายร้าย
วายร้ายเหรอเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไวไล
เดี๋ยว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 
ไวไล
นี่เขาทำอะไรกันอะ
เหมือนเป็นเฮ้ย
เฮ้ยเขามีอันนี้ให้เหยียบด้วยว่ะเหยียบอะไรอะเดี๋ยวเราไม่รู้กันเฮ้ยนี่มันตัวตลกนี่ว่ะเดี๋ยวดูหน้าเขาดิเขาเป็นไรอ่ะเขาเหมือนเขาปวดท้องทุกคนน่าจะท้องเสียว่ะอ่ะ
แล้วมันจะ ยิงดิ โอเคท้องเสียมันไปไหนก็ไม่รู้นะ
ไปเกิดใหม่ซะ แล้วพี่ชายคนนี้เขาทำอะไร
ไม่รู้อะ
เราดูกิจวัตรประจำวันของชาวเมือง
แล้วเขาไม่ใส่รองเท้าด้วยนะ
เออเหมือนเขาเป็นอินดี้นะเป็นคนชิลๆหรือเป็นคนไร้บ้านก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ชิลเกิน <laughs> อันนี้ที่นอนเขาหรือเปล่า
ฮะเนี่ยเหรอที่นอนเขาเหรอ
ใช่
ถามจริง
อ๋อเขาเล่นโยคะ
โอ้โอ้ข้างบนดูข้างบนนู้นดิทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยอันนั้นมันแพะ
มันเป็นอะไรอ่ะอ๋อแพะแพะลอยฟ้าโอเค
เขาเรียกแพะใช่ไหม
ใช่แหละน่าใช่
เออเออ
มาเราไปไหนกันดีอ่ะทุกคน
ไปไปป่วนเมืองกัน
ไม่รู้อ่ะ
ไปป่วนเมืองกัน
ปวดเมืองเฮ้ยสวย
ตัวสีฟ้าคนออกกำลังกาย
ออกบอกว่านี่
ออกกำลังกายออกอื้อ
เอออุ้ยโอ้ยมันพุ่งใส่
อุ้ยพุ่งใส่ทุกคนอ่ะพุ่งหมดพุ่งหมด
โหดเกิน
พุ่งหมดพุ่งหมดพุ่งหมดอืมอืม
มันจะไม่มีใครให้พุ่งแล้ว
อืม
ไม่มีใครเอา
พุ่งไปแปดคนยังไม่หมด
หมดยัง ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้
จะฆ่าจะฆ่า
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
จะฆ่าให้หมดโลกนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
แล้วเขามานั่งทำอะไรกันตรงนี้ล่ะครับ
นั่งเหงาเหงา
โอ้นั่งอาบแดดนะคนนี้อาบนานไปหน่อย
โอ้โหดำเลยอะ
เมี่ยมเลย ดำเมี่ยมเลยครับไปดูซิทุกคนตอนนี้คือผมเรามาดูเอ่ออัปเดตชุดใหม่ที่เข้ามากันบ้างนะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวสุ่ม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 เอาตืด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 ชุดนี้
นี่คือศูนย์ใช่ไหม
สุ่มครับผม
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อะไรอะแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอ
ดูดิ เออใช่แต่
นกกระทา
เฮ้ยนกฮูก
โอ้ยนกบินนกบินโอ้เหมือนเราเป็นแบบพ่อมดไงทุกคน
อ๋อเป็น
เฮ้ยมันมันมัน
อันนี้เราเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์แหละ
เออดูไหนดูดิเนี่ยใส่แว่นเหมือนเลยดูดิ
เออใช่แล้วก็มี
แต่แฮร์รี่พอตเตอร์ไม่มีลิ้นไอ้นกนก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อมาคาบมาคาบ
นก
มาคาบคนมาให้เรา
มันคาบคนมาให้เรา เฮ้ย
อ้า เออจริงด้วยเขาคาบคนมาให้เรา
เฮ้ย ทุกคนนกอย่างเกรียนอ่ะ
คาบคนมาเฉยู
เฮ้ยด ดิ
เร็วเร็วเร็วอ้า จิกเขาเฉย
เฮ้ยจิกมาให้เลยเออเอาเอาให้ฉันกินเหรอนี่แน่ขอบใจมากเพื่อนอันนี้คือนกเพื่อนรักเลยนะ
อ่า
ไปไปไป
นกจากฮอกวอตส์นะตอนนี้
เออโอเคเฮ้ยได้เรื่องว่ะนกตัวเนี้ยถือว่า
เออก็ถือว่าดีนะมีประโยชน์อยู่
เลี้ยงไม่เสียข้าวสุก
อ่า
เลี้ยงไม่เปลืองอาหาร
แล้วมันกินข้าวสุกเหรอ
ไม่
มันกินข้าวเนื้อ
<laughs> มันกินข้าวเนื้อโอเคแล้วคือเหมือนมันมีพลังอะไรอีกเปล่าวะตัวเนี้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวผมลองกดดูก่อน
เวสเปโซพาโทนัม
อ๋ อ ควบคุมได้
โอ้
แล้ว พังเลยไหมล่ะ
เอาดิ
พังเลยนะ
เอาดิ
โชว์รูมโอ้ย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 เดี๋ยวก่อนให้ชาวบ้านเขาผ่านไปก่อนโชว์รูมรถเหรอ <laughs> นี่โอ้ยแตกเลย
เรียบร้อยเลยเราเราเอาคนได้ป่ะเรา
คนเหรอบังคับคนเหรอ
หนูหนูงกเอาให้
อ๋อนกเอามาให้อะลุงคนนี้ลุงผู้โชคดี
โอ้
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะลุงบินไปเลยแล้วกันนะ ขึ้นท้องฟ้าได้เปล่า ว้า
โอ้ย
ว
บินเลยบินเลย
บินละละบินละละบินโอ้โห
อันนี้ก็เฉียวจังเลยอ่ะ
มันข้ามมาให้เราไม่หยุดเลยทุกคนเห็นคนไม่ได้นี่มันนกนักฆ่าเฮ้ยนี่เขาทาสีอย่าไปทำเขาลูกอย่าไปทำเขา
อย่าทำเขาเออเอ้ยมันก็ฟังเราอยู่นะ
กลับมากลับมา ดีมากที่เชื่อฟังพอแล้วอย่าไปทำคนเขา
เออใช่ใช่
สงสาร อันนี้โชว์รูมเหรอ
โอ้ลุมรถที่เราพังเลยเมื่อกี้
ขอโทษนะครับพอดีผมลองทดลองโอ้โห เออมีออกรถตู้เอาผ่านไหมครับพอดีอยากได้เอาผ่านนะครับ
เออใช่ใช่อยากได้เอาผ่านมากเลย
ไม่มีเหรอ
เขามีแต่เอลิเฟนต์อ่ะ
นี่ไง
นี่เปล่าเอาผ่าน
เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
<laughs> ผมว่าไม่ใช่นี่รถตู้จับเด็กมากกว่าแล้วแหละ
ผมว่าอันนี้ผมว่าอันนี้ไม่น่าใช่รถตู้เอาผ่านนะทุกคน
เราเราใช้พลังจิตควบคุมรถได้ปะ
ไม่รู้อะผมขอยืมรถก่อนละกัน
เฮ้ย
อ่ะยืมรถออกไปแว้นหน่อยนะครับพี่
เบิร์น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 
ไปแล้ว เดี๋ยวเอามาคืนเด้อพี่น้องยืมก่อนยืมก่อน
ไป
โอ้โหแต่รถ
อืดเลยนะ
ขโมยทั้งทีแทนที่จะเอารถแรงๆ เฮ้ย
มันมีควันเต็มเลย
เฮ้ยตรงนั้นทำไมมันเป็นหมอกอะไรวะทุกคน พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเปล่า
โอ้โหย
หรือว่าใครขายไก่ย่างแถวนี้วะ โอ้ย บรรยากาศมันน่าสยดสยอง
สยองสยบ
เดี๋ยวผมเข้าไปดูหน่อยดิ
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
แล้วมีรถเก่าๆด้วย
มันคืออะไรมันคืออะไรเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะ
ลองเข้าไปดูได้ไหม
อุ้ยมันล้างเหรอทุกคน
เฮ้ย
ดูดิอะไรอะเลสช็อป
Let's
เฮ้ยเข้าได้ด้วย
เฮ้ย Horror Corridor
เฮ้ยผมเคยเข้ามาที่นี่เปล่าวะ corridor คืออะไรอะ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเรามีนก
อ๋อ
เราไม่เหงาอยู่แล้วทุกคน
ใช่ใช่ใช่เราไม่ได้อยู่คนเดียว
เอานกหายอ๋อ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย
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 ใครเขาอยู่บนนั้นน่ะ
เฮ้ยดูหน้าเขาดิ หน้าเขาแปลกๆป่ะ
เฮ้ย เออ
เฮ้ยผมว่ามันแปลกๆอะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมิติวนลูปเหรอ
เออ
มันเกมจับสิ่งผิดปกติอะนะ
ใช่ป่ะ โอเคแล้วออกออกทางไหนอะ
มันก็ยังอยู่นะ เอ้ยอันนี้ไม่ได้
เฮ้ยไปได้ทางเดียวด้วยว่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แล้วหันหลังกลับได้ปะ
หันหลังกลับเหรอไม่ได้
รูปมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ย
เฮ้ยดูลูกข้างๆดิ
เออรูปตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วทุกคน อุตส่าห์ เฮ้ยอะไรอะไรอ๋อ นกมันคาบโอ้โหไอเรา
คาบต้นไม้มาให้โอ้โห
อุตส่าห์หนีมาเล่นเล่นเกมแพ้สุดเกรียนโอ้โหยังมีผีก่อนเนี่ย ไปไปไปทุกคนไอ้นกไม่ต้องเองไม่ต้องคาบเลยแล้วนะ
ยังอยู่เหรอยังอยู่อีก
ข้า ข้าไปตอนนั้นแทนได้ไหม
ฮะ คาบได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องคาบลงมา <laughs>
เออไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
รีบไปก่อนเดี๋ยวมันคาบมาทุกคนแล้วเราจะออกจาก ออกจากที่นี่ยังไงอะครับ
เฮ้ย
อ้าวประตูปิด
อ้าว
ปิดทำไมอะ
ลุงเปิดให้ผมหน่อย ลุงครับ
ลุง
ลุงครับเปิดประตูให้หน่อยครับ
เอาเร็ว
เอ้า
ขนลุกคักปู่เอ้ย เฮ้ยทำไงอะกลับทางเดิมเหรอ
เปิดประตูได้ปะ
กลับทางนี้เหรอ
ได้ปะ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้
กลับไม่ได้
เขาบอกว่า survive อะเอาชีวิตรอดอะ
เอาชีวิตรอดจากอะไรหรอ
เขาเปิดประตูได้ปะ เปิดประตูไปมั่วๆอ๋อ
เฮ้ยประตูเปิด
เราต้องรอ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยไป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 โอ้ย
เออ
เกือบไม่ทันนะ
จริง
เฮ้ย อะไรอะ
ประตูเปิดไปดิ
เฮ้ยโทรศัพท์ว่ะใช่ไหม
เออจริงจริง เฮ้ยแบงค์วิลลี่คนนะอ๋อ
เอ้ามันคาบเรา
อ้าว อ้าวเฮ้ย
ไอ้ดู
ไป เดินข้ามเฉย
นกมันคาบเราอะ ไปไปไปหาทางออกเร็วดิ
ไม่มีทางออกอะเนี่ย
เฮ้ยมันวนมิติลึกเฮ้อ เอ๋
เขามาเต้นอะไรกันตรงนี้อ่ะ
ทำอะไรกันนะครับ
เราไม่เกินเรามีเพื่อนนี่เจ้า
เขาเต้นเหรอ
อ้าวไปจิกเลยที่ขอบใจมากเจ้านก
จิกเลย
อันนี้คือคนใช่ไหม
ใช่คน
คนแล้วเขามาเต้นกันนะทุกคน
เจ้าอึ่งเจ้าอึ่ง
เต้นเยอะเยอะถึงเยอะถึงเยอะถึงเยอะ
เหมือนเขาไม่มีสติสตังแล้วนะ
เฮ้ยถ้าถ้าเราชนเขาอ่ะเขาจะหายเป็นปกตินะ
นี่อ่ะอ่ะฟื้น
เออ
ฟื้น
ฟื้นยัง
ฟื้น
อ้าวไม่ฟื้น
อ่ะ
ฟื้นฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เลยสักคน แต่ไอเขียวนี่ไม่ฟื้นแล้วนะ
รู้ตัวยัง เอ้า
ไปจิกเขามาทำไมล่ะเจ้านก
ค่ะ
เฮ้ยทำไงอะ ฟื้นครับพี่ครับฟื้นฟื้น
พี่ฟื้นก่อนพี่
พี่ครับฟื้นฟื้นดิฟื้นฟื้นบอกให้ฟื้นจะฟื้นไหมฟื้นฟื้นขึ้นมาฟื้นฟื้น
เปิด
โอเคทุกคนเหมือนไม่มีใครฟื้นเลย เราจะทำยังไง
หลับจะหมดแล้ว
เฮ้ยแล้วประตูเฮ้ย อ้าว ไป
ก็เป็นหญิงก็เฉย
ขยันจริงๆเลยว่ะ
เราต้องหาประตูไหม
เออแต่มันได้ยินเสียงแปลกๆไหมทุกคน ลองฟังดูดิ เสียงกุ้งกุ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรสักอย่างหนึ่งว่ะ
นกฮูก
เสียงอะไรอ่ะ
ข้างบนไหมเราลองขึ้นไปข้างบนได้ปะ
โอ้
ไต่ขึ้นไป
ข้างบนนี่เหรอ
เออ
ไม่ได้ว่ะ
เสียงมันมาจากข้างบนอะ
เฮ้ยเขาให้เราทำอะไรอ่ะ
เสียงจากนี่เหรอ
นี่เหรอ อ๋อ
อ้าว
อ๋อ
ฮะ
โถ่
ฮะพอเดี๋ยว
รูปอะไรอ่ะแพะนักกล้าม
ฮะ
ใช่ไหม
อะไรครับเนี่ยเออใช่ใช่ใช่แพนักกล้ามด้วย
ข้างบนคือรูปแพะนักกล้ามโอเคพอเราพังวิทยุปุ๊บประตูเปิดได้เลย โหแต่ละ อ่ะแล้วครั้งนี้ไปได้เลยป่ะ
คิดว่าน่าจะใช่นะ
ไปแบบ ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็งงนะบางอันมันก็ยากบางอันมันก็ง่าย
ไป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  ออกจากที่นี่
โอ้เมื่อไหร่จะได้ออกอ่ะ
คิดถึงแม่แล้วอยากกลับบ้านไปหาแม่ แม่จ๋า อุ้ยมันมันวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันออกไม่ได้นะทุกคนไม่ใช่อะไรเฮ้ย
เออ
เอาแล้ว
ไฟสีแดง
เอาแล้ว
เฮ้ย
ไฟสีแดงหมายความว่ายังไง
เฮ้ย
ใครอ่ะ
แล้วใครนั่งอยู่อ่ะ
คุณยายแกนนี่หรือเปล่า
นู่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนกจะไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ยาย เรียกบอกว่าเราต้องสู้กับยายนะ ผมไม่อยากทำคนแก่นะเว้ย
ให้เรา อ้อ อ้อ
นี่
นี่
นี่โอ๊ย
เอ้ย
อุ้ย อุ้ยยายเก่งในโผล่แล้วยาย ยาย
ไปไปมึงไปเถอะ
อุ้ย เอ้ยแล้วนกก็ไม่ช่วยเลยอ่ะ
นกช่วยหน่อย โอ้ย
หลบก่อนทำไมเองไม่ไปจิกมันล่ะทีเนี้ย
เออไปโฉบมาดิ
ไอ้หนูเองเองเองไปโฉบมันมาไปไปโฉบยายมา
เอา
ไปไป
เอาเอาเอาให้ไม่โฉบยายไม่ใช่โฉบเรา
ผิดผิดแล้วฮึบ
โอ๊ย
ฮึบ
เฮ้ย
อืม
แล้วเราจะสู้กับมันยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
เราจะต้องใช้ปืน
ฮึบ
จำจำตัวเขียวได้ปะ
นี่โอเค
โอ๊ะ เอา
โอ้ยเก้าอี้แตก
จะบอกนะเป็นผีอะ
ผียายแกนนี่ นั่งเฝ้าเก้าอี้
ที่บ้านของตัวเอง
ไม่ใช่
ไหนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ในห้องน้ำ
นั่งขี้เหรอ
ไม่แต่เขามีแค่ครึ่งเดียวหรือเปล่า
เปิดเข้าไปดูดิ
นั่นน่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ฮะ อะไรบอกว่ากันหนูหน้าแพะเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เสียงแปรดเลยเมื่อกี้
ปรวดแล้วเมื่อกี้
พี่ชายท้องเสียป่ะน่ะ
อันนี้ด่านนี้คืออะไร เฮ้ ไปเลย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 ผมไม่รอละ
ภาษาเวทมนต์
เร็ว อุ้ยกลับไม่ออกไม่ได้สักที
เออเมื่อไหร่จะได้ออกเนี่ย
โทรศัพท์ดังอีกแล้ว
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องมายุ่งกับมัน
ไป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 
เอ
เออ
อ
ผมติดที่นี่อยู่นานแล้วเนี่ยทุกคน
เออติดมานานติดมาสามสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
ไม่น่าแบบ พี่ปล่อยผมไปเถอะ
เออไม่น่าหลงเข้ามาเลยอะ
พี่ปล่อยผมไปเถอะ
เออแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ออกเนี่ย
ปล่อยผม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ทำไมอ่ะมันออกไม่ได้ทุกคน
อ้าว เราจะทำยังไงให้ออกอะ
นี่เนี่ยนาฬิกาดังอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไปสนใจ
นาฬิกาโทรศัพท์เปล่า
เออโทรศัพท์ไม่นาฬิกา
นาฬิกา เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ ไม่ได้ว่ะ อย่าให้ผมโมโหนะเว้ย
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตู
เฮ้ย เฮ้ยเราได้ชุดอะไรไม่รู้อ่ะ
ผี
ชุดผี
ผีหลอกวิญญาณหลอนอันนี้โดนหลอกจริงไงเนี่ย
โอ้ยไปเจอผีมา
โดนหลอกเสร็จเลย
ได้ชุดผีเลยทุกคน ผมไม่ค่อยโอเคกับสิ่งนี้เท่าไหร่เลยนะ
จริง
จริง
โอ้ยอ่ะเดี๋ยวแวะแวะชมเออสิ่งน่าสนใจสักครู่หนึ่งนะครับนะ
เออ
ข้างหน้านี้น่าจะเป็นสวนสัตว์โอ้โห
ขี้เล็ด
โอเคเราก็เคยแวะดูไปแล้วล่ะโอ้โหเดินยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้มันไส้ มันไส้มันไส้
อ้าวอ้าวไอ้น้อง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 
ไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยมันได้หลายคนเหรอ
เอาแบบนี้ก็สวยดิ
ทีเดียวเหรอ รวมเหรอ
นี่ก็หวานเจี๊ยบดิครับ
เฮ้ยข้างหน้าเขาเป็นอะไรกันอะ
เขาโดนไอ้เขียวๆอ่ะดูดิเขาโดนสเลดอ่ะ
เขาเด้ง ถ้าผมปล่อยพลังนี่มันจะพุ่งใส่ปะวะอ่ะ ค้างเลย
<laughs> ค้างเลยทุกคน
<laughs>
โอเคทุกคนกลับมาแล้วเมื่อกี้มันบั๊กเลยนะไม่รู้ทำอะไรผิดพลาดวะทุกคน
อ่า
เฮ้ยโอเคไม่เป็นไรเรามาดู
สงสัยเอาคนเยอะเกิน
เอ่ออันที่เขาอัปเดตใหม่แล้วกันนะครับนะทุกคนนะอัปเดตใหม่ก็จะ
ขอรับขอรับ
ครับ
เป็นเอ่อเดี๋ยวผมสุ่มแล้วกัน
เจ้า
อันนี้
เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่านักเวทไง
นัก
อ๋อ
ที่ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์อะ
เวทมนต์
อันนี้แฮแร่แพตเต้
แต่ไม่
แฮร์แร่แพตแต้เฮ้ยไม่ใช่ครับ
<laughs>
ดูนะความสามารถพิเศษของเขาคือผมเห็นแล้วว่าเขามีไม้กวาดอยู่
คือ เขาก็ต้องเอาไปกวาดถนน
<laughs> ไม่ใช่
หรือเอาไปกวาดบ้าน
ไม่ใช่นี่ดู
เฮ้ยเฮ้ย
มันคือนักเวทครับทุกคนเอ้ยอ่ะอ่ะอีโมอะไรเนี่ยอ่ะ ไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่
เป็นไงไม่ธรรมดานะบอกเลยอันเนี้ยคือแบบเราจะไปไหนก็ได้จะขึ้นข้างบนจะลงข้างล่าง
เฮ้ย มา ยู เอฟ โอ
ไปได้ทุกที่นี่ดู
ไปยู เอฟ โอ
ขึ้นมายู
จริงเหรอ
เอฟ โอ ถึงผมคิดว่านะทุกคน
จริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถึงถึงดูดินี่เป็นไง
โคตรโหดอ่ะ
นักเวทปะทะ ยู เอฟ โอ
เฮ้ย
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โหยังสูงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วด้วยนะเนี่ย
เร็วดิเร็วดิขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้โหถึงถึงถึงด้วย
โอ้ชิวเลย
นี่ไง โอ้
โอ
ลง้ โอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งเนี่ยลงเดินได้เลย
เฮ้ยโหดจัดอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คือ work โอ้ยตีลังกาว่ะ
เฮ้ย
ผมเพิ่งรู้ว่ามันตีลังกาได้เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
โหดจัด ไหนตีลังกาดิตีลังกา
ตีลังกา ฮึบฮึบฮึบ
เอ้ ย
เป็นไง
ตีลังกา
เอาเรื่องว่ะ
ตีลังกาแปดรอบมาเลย
นี่แล้วขี่ต่อ
โอ้โห พี่จะเทไปไหนครับเนี่ย
เออคือเราจะไปไหนได้หมดแล้วตอนเนี้ย
อ่าใช่แบบไม่ต้องใช้รถแบบมันช้า
ใครเขาใช้รถการเด็กๆครับ
เออ
ใช้แบบพี่นี่
เรา เออใช้แบบพี่นี่ไอ้น้อง
เออ
ไม่ต้องมีลงมีรถแล้วเฮ้ย
เอออันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากเลย
เฮ้ยผมนึกอะไรออกได้เว้ย
นะครับ
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวดูนี่นะ
โอ้
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอจอดก่อนหาที่จอดก่อนหาที่จอดหาที่จอด อ่าเดี๋ยวจอดตรงนี้จอดตรงนี้จอดตรงนี้ ฮึบโอเคผมนึกอะไรได้
ครับ นึกอะไรครับ
คุณจำได้ไหมที่เราเคยมีความสามารถพิเศษอะ
ฮะ
เออตัวเนี้ย เมื่อคลิปที่แล้วนะทุกคนเราเออไอที่เราสร้างอะไรนะ
น้ำสะพานน้ำแข็ง
สะพานน้ำแข็งมันไม่สำเร็จด้วยวันนี้ผมได้เทคนิคเคล็ดลับมาละ
อ่า อ่า
ดู
โอ้
นี่
ย
ดูดิ
ไม่สวยเลย
ดูดิ เฮ้ยแล้วมันเหมือนเหมือนแบบสไลเดอร์เลยผมบอกให้นะ
เออใช่ใช่ใช่สไลเดอร์เลย
นี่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 เดี๋ยวถ้าเราเราสไลด์จากตรงนี้ไปเลยเป็นไง
อ่าโอเคโอเคโอเค
เราให้พี่ชายไปก่อน
โอ้อ้าอ้า
โอเคนี่แหละตึกอีเกีย
เราให้พี่ชายไป
โอเคเดี๋ยวเราจะสไลด์ตรงนี้แหละดูดิหู
ครับไป โคตรยาวอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเปลี่ยนตัวเป็นเออเอาตัวธรรมดาก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะสไลด์ตรงนี้ทุกคน
โอเค
ไปเลย ไปไปโอ้โหเฮ้ยลื่นลื่นนะเนี่ยเอาจริงผมต้องเดินต้องคอยบังคับตลอด ไป
โอ้
ไป
โอ้ โอ้ โอ้
แตง
เฮ้ยมังกร
เอ้ย
ตัวเล็กจังอะครับ
ดูดิดู เฮ้ยมันมันน่าจะมีพลังเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมดูพลังเจ้ามังกรตัวนี้ก่อนทุกคน
แมลงวันนั่นน่ะ
เอ๊ะ
โอ
อ๋อปล่อยอัน้นี้
น้องบินไม่ได้เป็นมังกรนั่นน่ะ
<laughs> มังกรอ้วนมังกรลงพุงดูดิ
อ๋อ โห
ดูพุงมังกรดิทุกคน
พุงย้วยแล้วน่ะ
ดูพุงมังกรเอ้า
มีลูก
ชนฉันเหรอแก
มีลูกปะเนี่ย
ไม่ทัน
มังกรมีลูก
โอเคเดี๋ยวผมลองปล่อยพลังใส่ดูดิเขาบอก โอ้มันเป็นไอ้นี่เลยอ่ะหมุนติ้วครับ
พายุพาพายุเพลิง
ติ้วครับติ้ว
เพลิงพายุ
คนชอบติ้วครับนี่หมุนติ้วไปเลย ติ้วติวตีดิวดิวติวตีดิวติวโอเค พลังติ้วนะตัวมังกรเนี่ย
พลังติ้ว
เรียว
แค่นี้เองเหรอคือ
ติว
เป็นมังกรซะเท่เลย
มังกรตริ้ว
มังกรติ้วโอ้โห
มังกร มังกรตริ้ว
ไปไหนพี่ชายเอาไปอีกที
มังกรตริ้ว
โอ้เฮ้ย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  หุยดีนะถอยทันน่ะ ตกใจอะไรจ้าน้องสาวหมุนไป เจอใครเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่หมดเลยนะ
ตริ้วค่ะ
เจอใครปุ๊บเดี๋ยวผมอุ้ย นี่ยืนยืนทำไรยืนแอคทำไรครับนี
นี่ห่ มุนไปเลยเล่นฮูลาฮูปไปเล่นฮูลาฮูป
ลุงลุงหุ่นละฮุบหุ่นละฮุบโอ้
อ๋อ
มันไม่ใช่คนละไอ้มารถ
เฮ้ยตรงนี้ระเบิดตรงนี้ระเบิดตรงนี้ระเบิด อุ้ย
ระเบิดหมุน
ระเบิดไหม ยังไง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอันตราย
อ่ะ
เฮ้ยระเบิดแรงจัดเลยขนาดอยู่ข้างบนยังไม่รอดทุกคน
จริง
อันนี้เรามาป่วนพวกฟาร์มนะชาวชาวไร่ชาวนาเฮ้ย
อ๋อ ชาวนาชาวไร่
ผมนึกไอออกแล้วทุกคนอ๋อนี่บิน
อะไรอ่ะ ฮะที่นี่
นี่ ใครจำเครื่องนี้ได้บ้างทุกคน
โอ
เอ้
ที่มันจะตัวเล็กกลายเป็นตัวใหญ่เลยวะ
อ
ใช่จากเล็กจะกลายเป็นใหญ่
จากไหลจะกลายเป็นเย็ก
ฮึ เฮ้ยใหญ่ยังวะเฮ้ยยังไม่ค่อยใหญ่ยังไม่ค่อยใหญ่
ต้องหลายหลายรอบต้องหลายหลายรอบ
<laughs> เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหน
เอาให้โคตรใหญ่เอาโคตรโคตร
อุ้ยอุ้ยนี่ตัวใหญ่กว่าคนแล้วว่ะ ผมอยากรู้ว่าเราจะใหญ่เท่ารถคันนั้นได้ไหม
ผมอยากรู้ใหญ่มากใหญ่สุดเท่าไหร่
เนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ ลองดูทุกคนเข้าเครื่องนี้เครื่องที่จะทำให้ตัวเล็กกลายเป็นตัวใหญ่
ตัวไหลกลายเป็นตัวเย็ก
อุ้ยนี่ก็ใหญ่แล้วนะ
เถียงทำไม เออแต่เราจะเอาใหญ่สุดไง
ไม่เอา
ดูดิเอาใหญ่กว่านี้อีกเหรอ ใหญ่กว่านี้นะ
แค่นี้มันน้อยไปผมว่า
เข้าไป
ใหญ่ก็ใหญ่เลยกว่านี้ผมเชื่อว่าผมว่า
ใหญ่กว่านี้นะ
เออใหญ่กว่านี้แหละ
ใหญ่ใหญ่จนไม่สุดอ่ะ
โอเคเดี๋ยวลองดูทุกคน เรามาดูกันว่ามันจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับ โหอันนี้เฮ้ยพอใหญ่แล้วมันเดินช้าแล้วเนี่ยมันจะเข้าเครื่องได้เหรอ ไป โอ้ย
โอ้ เอาใหญ่ได้ไหม
ใหญ่กว่านี้อีกนะ
เออใหญ่
เอาจริงเหรอกีตาร์
ผมอยากรู้มันมันตันสุดเท่าไหร่อะ
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว นี่มันใหญ่กว่าคนธรรมดาแบบ เยอะมากนะ
ดูดิ
ดูดิดูเทียบกับคนดิ
โอ้โห มังกรของจริงอะนะ
คนแค่ขาทุกคน
แต่ดูปีกโคตรเล็กอะดูดิ ปีกจิ๋วอะตัวใหญ่แต่ปีกจิ๋ว
เนี่ย ปีกมันไม่ได้แบบ อ๋อเฮ้ย
อ๋อ
อ๋อมันขยายได้ปีกอ่ะ
ถ้างั้นเราเอาตัวใหญ่ๆเลยจะได้ปีกใหญ่ๆ
นี่โอ้โห
มังกรตัวใหญ่
มันเดินช้าแล้วเนี่ย ดู
อื่นไงอื่นแล้ว
โอ้โห ดูเทียบกัน
โหตัวจะเท่ารถอยู่แล้ว
โอ้โห
สุดจะทอดรถอยู่แล้วอ่ะ
แล้วดูดิ ใหญ่มาก
เออมันใหญ่ไปปะเนี่ย โอ้
นี่เดินลำบากแล้วเนี่ย
ดูดิ
ดูดิ
เดินสโลว์เลยอะ
ทุกคนดูดิโอ้ยดูตูดไม่ได้ให้ดูตูด ดู
ลองไปนะ
ท่าของมัน
เราลองไปที่สูงๆแล้วเราบินได้ไหม
ที่สูงสูงเหรอ
แต่ที่นี่ไม่มีเลย
เดี๋ยวผมไปดูให้นะ อยากรู้ว่ามังกรมันจะบินยังไงใช่ไหม
เออ
ได้เดี๋ยวผมแปลงร่างแป๊บนึง ผมขอแปลงร่างเป็นเอ่อ นักเวท
โห นักเวทตัวอย่างใหญ่
ไม่ได้อ่ะ
เอาบิน
อ้าว
โอ้ ขึ้นไปก่อนขึ้นไป
ทุกคนมันบั๊กอะบิน บินตกแมปเลยครับ ไหนอะเอา
เอา
เอา
เอาขี้ใหม่ขี้ใหม่ขี้ใหม่
ไหนอะผมยังไม่เห็นตัวเลยตอนเนี้ยทะลุ ทะลุไปหมดแล้วโอ้ my god เอาไปบิน
โอเค
เอา
อยู่ใต้น้ำเหรอ
ไม่ไม่ได้ว่ะ นี่ไงโผล่มาแต่หัว
เราก็ต้องบินตรงสูงไง
มันขึ้นไปไม่ได้ไงเอา มันจะไปขึ้นตรงไหนอะ บอกผมทีดิ
เออนี่แหละตรงนี้แหละเออตรงนี้แล้วมันจะมันจะได้มีจังหวะไง
ตรงนี้นะ อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
จังหวะแบบ
บิน
บินอะ
กระโดดแล้วก็บิน อ๋อ
ว้า
โอเค โอเค
โอ้ยตัวอย่างใหญ่อะ
เดี๋ยวผมจะบินขึ้นนู่นเลย
กินแซ่บจัด
<laughs> นู่นเลยบินขึ้นนู้น ยู เอฟ โอ นะแล้วกระโดดลงมากระพือปีก
อ่า
ลองดูลองดูลองดู
เลย
มา ยู เอฟ โอ จ๋าพี่มาละ พี่มาละน้อง โอเค
เราทำให้ใหญ่กว่า
ถึงหรือยัง
ยู เอฟ โอเลย
โอ้โหกี
มันจะเดินลำบากนะ โอเค
เอาใหญ่เท่าเมืองแล้ว
โอเคโอเคโอเคขึ้นขึ้นถึงถึง โอเค
โอ้ ใครเปลี่ยนตัว
แล้วเราเปลี่ยนตัวเป็นเออ มังกรนี่นะ
โอ้โห
พร้อมยัง
ตัวอ้วนจัด
พร้อมแล้ว
ใครยังไม่ได้กดไลค์ทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยนะแล้วเราไปดูมังกรโผบินเวอร์ชั่นขยายปีกครับตอนนี้ดูปีกดิ
อ่าแล้ว
มองไม่มองแทบไม่เห็นไปสามสองหนึ่งไป
ไป แค่นี้เองเหรอ
ทำไมมันบินตะมุตะมิมากเลยดูดิ โอ้
ตกดีกว่าขอตกดีกว่า
เร็วๆหน่อย โอ้โหแล้วตกช้าด้วยเอาบินหน่อยบินหน่อยบินหน่อยน้อง
ก็ดูหางมันแบบเงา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 นะ
ไอ้แต่หางไม่ใหญ่ขึ้นนะคือหางยังหดอยู่เลยอ่ะ
ใหญ่แต่ตัว
บินไป
แค่นี้เองเหรอบินช้ามาก
โอ้โอเค
ขอตกดีกว่า
ปล่อยมันไปดีกว่าทุกคนผมว่า
ตกที่แผ่นดินไหวเยอะแหละ
ลองดูนี่ ตึ้ม
ลุกไหวไหมเนี่ย
มังกรยักษ์อะตอนนี้
ใจคนละ
ลองกลัวตายตัวย่างใหญ่อะบอกเลย
เออใหญ่เกินไปว่ะทุกคน เนี่ยดูที่มีอะไรอีกที่มัน
ตอนนี้เป็น
อัปเดตเข้ามาตัวนี้ผมคิดว่าอันนี้อันนี้อันนี้นี่ลองอันนี้
นี่
โอ้โหแต่เดี๋ยวขอขอเป็นตัวธรรมดาก่อน ขอเป็นตัวธรรมดาก่อนโอเค
อ่า โอเค
เอ้ย
สะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ
เดินคล่องเลยบอกเลยตัวนี้พลังพิเศษของมันคืออะไรอ่ะ โอ้มือเหรอ
เฮ้ย
มืออะไรอ่ะ
มือฝ่ามืออรหันต์เหรอ
อุ้
โอ้ย
ย อุ้ยมือแรงจัดเลยทุกคน เหมือนเป็นไอ้นี่ป่ะ
อ๋อมือ
เวนด้าหรืออะไรอ่ะพลังจิตอ่ะแต่งตัวเหมือนด้วยนะ
อ๋อเออใช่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 
ไอ้พวกมาเออพวกมาเวลอ่ะทุกคนนี่เดี๋ยวผมตบรถเลยรถระเบิด
ด็อกเตอร์สเตนอะไรเงี้ย
ฮุบอุ้้ยยัง
โอ
สองอันเลยอะ
เอา
โคตรแรงอ่ะ
นี่ตบให้หมดไอ้พวกนี้ ฮึบ เออ่
นี
โอเค
โคตรปวดอ่ะ
น่าจะ อุ้ยเด็กร้องเหรอเด็กที่ไหนร้องวะเมื่อกี้
เราตีซ้ำเลยไหม
ไปชุดใหญ่ไฟกระพริบบึ้มบั้มซัมเบ้วัตนาเบ้
วาตานาเบะไอโกะ
โอ้
เราก็บินเหมือนกันเลย
ทำให้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมใหญ่สุดๆเลยวะหรืออันนั้นใหญ่สุดแล้ว
ใหญ่สุดๆเลยเหรอผมคิดว่าเมื่อกี้ใหญ่สุดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองดู
เอาจนกว่ามันจะระเบิด
ชาร์จพลังชาร์จพลัง
เอาเอาเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้เยอะกว่านี้
มือใหญ่ละ เดี๋ยวกว่านี้นะ โอ้นี่ก็บวมแล้วนะ
เอาเยอะกว่านี้
เฮ้ยมันไม่รู้จะบวมยังไงแล้วผมว่าสุดแล้วล่ะลองดูนะ เดี๋ยวหาตรงที่บินสวยๆก่อนไป โอ้ ย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่เล่นเกมแพะสุดเกรียนอีกนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบาย เอ้ยพร้อมโบยบินแล้วจ้า ปึ๊บ